วันนี้นะครับเรามาเรียนรู้เรื่องของครนและหรมกัน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องนี้นะครับ เราต้องมารู้จักตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือจำนวนเฉพาะนะฮะ จำนวนเฉพาะคืออะไรนะครับจำนวนเฉพาะคืออะไร นะจำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่มากกว่า1โอเคไหมครับมากกว่า1และก็ มีตัวมันเองนะครับเป็นตัวประกอบนะครับยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น2นะครับก็คือมี1กับตัวมันเองก็คือ2นะครับ3นะครับนะก็มี1นะฮะกับตัวมันเองก็คือ3ตัวประกอบนะครับตัวประกอบคืออะไรนะตัวประกอบก็คือจำนวนนับนะจำนวนนับ ที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวนะครับยกตัวอย่างนะครับตัวประกอบของ24นะครับตัวประกอบ24มีอะไรบ้างนะครับนะเราดูนะครับตัวประกอบ24มีอะไรบ้าง นะก็คือยกตัวอย่างครับ1คูณ24นะครับเท่ากับ24 2คูณเท่าไหร่ครับถึงจะเท่า24นะครับ นะ2คูณ12นะครับเท่ากับ24นะครับ3คูณเท่าไหร่ครับถึงเท่ากับ24นะครับ8 3 24นะครับ อะไรอีกครับ4คูณอะไรเท่ากับ24ครับ6 4 24 5ล่ะครับ5มีละ5มีอะไรไหมฮะ5ไม่มีถูกไหมครับเพราะฉะนั้น มีอีกตัวก็คือ6คูณ4เท่ากับ24แต่6เนี่ยเขาเรียกว่ามันซ้ำนะเราไม่เอา นะเพราะฉะนั้นนะครับตัวประกอบนะครับตัวประกอบของ24นะมีอะไรบ้างนะครับก็คือมี1นะครับมี1มี2นะมี3มี4นะครับมี6มี8มี12แล้วก็24นะครับอันนี้คือเป็นตัวประกอบ นะ ตัวประกอบเฉพาะนะครับตัวประกอบเฉพาะเนี่ยนะฮะมันมีทั้งหมด25ตัวนะครับกี่ตัวนะครับ25ตัวตัวประกอบเฉพาะนะฮะเราจำไปเลยนะครับนะก็คือมันมีเขาเรียกว่ามันมีแค่2ตัวนะครับตัวประกอบเฉพาะก็คือมี1กับตัวมันเองนะครับอย่างเช่น2ก็คือมี1กับตัวมันเองนะครับ3ก็มี1กับตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวประกอบเฉพาะมีทั้งหมด25ตัว ตัวประกอบเฉพาะนะครับก็คือจำนวน ที่เป็นตัวประกอบจำนวนใดๆนะครับนะและตัวมันเองเป็นจำนวนเฉพาะ เรามาดูนะครับตัวประกอบเฉพาะของ24นะครับตัวประกอบเฉพาะ นะครับของ24มีอะไรบ้างนะครับจากตารางเมื่อกี้นะครับเรามาดูแล้วนะฮะ ตัวประกอบเฉพาะมี25ตัวนะครับนะมี2 3 5นะฮะนะครับโอเคเราเห็นแล้วนะครับ2 3นะฮะ นะครับมี 2 ตัวมี 2 กับ 3 ก็คือ 2 ก็คือมี 1 กับ 2 ก็คือตัวมันเองถูกไหมครับแล้วก็ 3 ก็คือมี 1 กับ 3 กับตัวมันเอง 4 ใช่ไหมนะครับ4ใช่ไหม นะครับ4นะครับมี 4 กี่ตัวครับก็คือมี 1นะมี2นะครับมี 4 มี 3 ตัวคือไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะที่มันมี 2 ตัวก็คือ นะมี 2 กับ 3นะโอเคการแยกตัวประกอบคืออะไรนะครับการแยกตัวประกอบก็คือการเอาตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะที่เป็นจำนวนเฉพาะเราเห็นแล้วใช่ไหมครับจำนวนเฉพาะมีทั้งหมด25ตัว นะครับ นะครับมาคูณกันนะมาคูณกันทีนี้เทคนิคนะครับเทคนิคก็คือเราใช้วิธีการหารสั้นนะครับมาดูกันนะครับว่าวิธีการหารสั้นเนี่ยเราทำยังไงนะครับ นะการหารสั้นก็ เริ่มงี้ครับ3 24นะครับ3 24 8 3 24นะฮะ อะไรหารได้8ครับ2นะครับ2 4 8นะครับ2คูณ2ได้4นะครับเพราะฉะนั้นเราไปดูนะครับ เขาบอกว่าการแยกตัวประกอบก็คือต้องเป็นตัวประกอบที่เฉพาะนะที่เฉพาะที่มีทั้งหมด25ตัวไปเช็คดูนะครับ2 3 2กับ3เนี่ยเป็นตัวประกอบที่เป็นจำนวนเฉพาะนะเพราะฉะนั้นตัวประกอบที่ นะครับตัวประกอบของ24นะครับ24ก็คือ นะครับ นะตัวประกอบของ24ก็คืออะไรบ้างครับ นะตัวประกอบ ของ24นะครับ24ก็เท่ากับ3คูณ2คูณ2คูณ2โอเคไหมครับ3 2 6นะครับ2 2 4 6 4 24นะฮะ6 4 24ไปต่อครับไปต่อนะครับ นะหรมคืออะไรนะหรมคืออะไรหรมคือจำนวนนะครับตั้งแต่2ขึ้นไป ที่มีตัวประกอบร่วมเหมือนกันนะครับหรือตัวหาร ร่วมกันมากที่สุดนะครับนะเพื่อเป็นการเข้าใจนะครับเราไปทำวิธีตามกันดีกว่านะครับเขาบอกว่าจงหาหรมก็คือหารร่วมมาก นะฮะตัวที่มันมากที่สุดที่ไปหาร ไอ้8 27 54นี้ได้เนี่ยคือตัวอะไรตัวที่มันมากที่สุดโอเคไหมครับ มาดูกันนะครับ หรมก็คือ2หารก่อนได้ไหมนะครับ2 รอ2หารก่อนได้ไหมฮะ2 2 9 18นะฮะ2 2 4 2 7 14 2มันหารไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น2ตัวนี้เราใช้ไม่ได้นะครับนะเราใช้ไม่ได้ เรามาดู3นะครับ3นะครับ3ได้ไหม3 6 18 3 9 27นะครับ3 1 3 8 3 24โอเค ต่อไป2ได้ไหม2ไม่ได้เอา3นะครับ3 2 6หรมนี่คือต้องหาทุกตัวได้หมดเลยนะฮะ3 2 6 3 3 9 3 6 18นะครับ นะหรมนะครับหรมเขาจะคิดแค่ นะเขาจะเอาแค่ตรงนี้นะฮะเขาจะเอาแค่ตรงนี้นะครับนะหรมก็คือ3คูณ3นะครับก็คือ9นะครับ9คำว่าหรมก็คือตัวหารนะครับ ร่วมมากที่มากที่สุดนะครับที่ไปหาร8 27 54นะครับนะลองดูนะครับ9 9หาร18นะครับ9 2 18 9 3 27นะครับ9 6 54นะครับ ถ้าเกิด3ก็คือมันน้อยกว่าถูกไหมครับหารร่วมมากก็คือ3ไปหาร3ไปหาร3ตัวนี้ได้แต่ตัวหารร่วมมากก็คือตัวที่มันหารตัวที่มันมากที่สุดนะก็คือ9นั่นแหละนะครับที่มันไปหารตัวนี้ได้มากที่สุด ทีนี้ไปดูครนนะครับครนคืออะไรนะครับ ครนก็คือจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยที่สุดนะครับที่มาเป็นตัวประกอบกัน นะใช้วิธีการหารสั้นเหมือนกันนะไปดูนะครับใช้วิธีการหารสั้นเหมือนกันครนนะฮะ เริ่มจากก่อนแล้วกันนะครับ3ก่อน3 5 15นะครับ3 7 21นะครับ3 1 3 3 4 12โอเคไหมครับ3 2 6 3 5 15โอเคจากนั้นก็หารต่อครับ5 1 5 5ตัวนี้คือถ้าครนนี่มันทำอย่างนี้นะครับก็คือถ้าตัวไหนหารไม่ได้ก็คือชักลงมาเลย นะครับใช้วิธีชักดึงลงมาเลยนะครับเราไม่ต้องไปหารมัน อันนี้หารไม่ได้ก็ชักลงมาเลยโอเคไหมครับ ตัวนี้5 5 25หลังจากนั้นครับเรามาดูนะฮะตัวไหนหารได้อีก7ตัวนี้หารไม่ได้ก็ดึงมันลงมาโอเคไหมครับ7 1 7 7 2 14นะครับ7หาร5ไม่ได้หารไม่ได้นะเพราะฉะนั้นครนนะครับครนนะครับครนเนี่ยจะเอาแบบนี้นะครับจะเอาแบบนี้นะฮะของครนเนี่ยมันจะไม่เหมือนหรม นะครับ มันจะเอาทั้งหมดเลยนะครับของครนเราจำไว้เลยนะเอาทั้งหมดนี้เลยนะครับ มาคูณกัน นะครับ เพราะฉะนั้น นะครนก็คือนะครับก็คือ3คูณ5คูณ7คูณ2คูณ5นะครับ3คูณ5คูณ7คูณ2คูณ5ก็คือเท่ากับ 1,000 กับ 50นะครับ1,000 กับ 50นะวันนี้ก็ใครว่าดีพิมพ์ดีมาหน่อยนะครับนะเป็นกำลังใจนะครับ หรือช่วยแชร์ไปก็ได้นะครับนะแล้วตอนนี้เราก็มี bootcamp นะครับ bootcamp ที่ติวครบจบทุกวิชานะครับ แต่ตอนนี้เราปิดไปแล้วนะเพราะว่า ทีมของนายช่างดอยนะครับเราโฟกัสให้ลูกศิษย์เราได้ผลลัพธ์นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ